ไม่มา
ออกมา ใคร อ้าวแม่ขอโทษครับ
แม่รอนานแล้วลูก
อันนี้มาช้าแต่มานะลูก บ้านน้ำเหนือปุยป้าย
โอเค
โอเคนี่คอยก๊อปปี้คำบอกเราถึงเปิดเรื่องมันกันก็ต้องบอกใช่ไหมเนี่ยจะบอกพ่อแม่
ขอบใจหลายแม่
อะไรนะ
โอ้โห ตีนเจ้ารุดเต็มอยู่เนี่ย
ขอบคุณมากๆบ้านน้ำน้ำเหนือปุยป้าย
เอาเอาเอาพวกมันไล่ตีกันล่ะ
ขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณกำลังใจมากๆนะครับ ขี่ยับไปเสียดูนี่
เห็นมันเกินกันไหม
ห่วย
ให้มันให้มันอยู่กึ่งกลางกันครับ
เอาไปยังครับเดี๋ยวผมแปลให้ได้ผมรอแล้วแปลเลย
มันเป็นจังไงเดี๋ยวเนี่ย
มันเป็นยังไงเนี่ยทุกคน
มันนี่สุขุสุคนขึ้นมาทวงพอโอ้โอ้
โอ้ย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 
โอ้ my god
เจ้า โอ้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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ โนโอ้โนโน มันน่ารักขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ โอ้โห มันน่ารักเสียเหลือเกิน ขอบคุณมากเลยครับ นี่คือมอลลี่ที่ผลิตเพียงแค่เก้าสิบเก้าตัวทั่วโลกใครสนใจลูกไปขายตัวละห้าหมื่นห้าครับ โอ้โหโทษครับโทษครับ โอ้ยขอบคุณป้ามากๆนะครับขอบคุณป้าแม่โฉมด้วยนะครับที่
ใช่ครับผม
เอา
มา มา
ที่เอามอนหลอกมาให้นะครับ
มอลลี่ครับมา
ขอบคุณครับเพื่อน
ถ่ายรูป ถ่ายรูปรวมกันครับ อุ้ยระวังระวังขวมแน่นะขวมแน่นะเฮ้ย
ยืมถ่ายรูปเฉยๆห่วย อย่าเอากลับเลยเอามาเลย อุ้ย
ขอบคุณครับ
อย่าทำอย่างนั้น ขอบคุณครับขอบคุณป้าขอบคุณพี่จ๋านะครับผม ฟิตเนส หุ่นปึ๊ก ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอา นะครับ เก็บเข้าห้อง
มันเป็นเวอร์ชันแลมโบกินี
นี่คือเป็นผลิตเก้าสิบเก้าตัวทั่วโลกนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยครับผมว่าหนึ่งในเก้าสิบเก้าตัวโอ้ หนึ่งในเก้าสิบเก้าตัวจะมาอยู่ที่นี่ครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่ใช่
อะไรครับ
อันก๊อปปี้
สีเหลืองน่าจะก๊อปปี้
พูดภาษาอีสานนะครับผมแปลให้ได้คุณขอบคุณภาษาอีสานนะครับ
สีเหลืองตัวมังหันน่ะนะสิเป็นแนวก๊อปปี้ได้เฮ้ย
สีเหลืองตัวเมื่อกี้อาจจะเป็นตัวก๊อปปี้นะครับ
คิดว่าผมพูดพูดลาวเก่งมากใช่ไหมเนี่ย
คิดว่าผมบอกเล่าเก่งคักบอก
ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ผมได้มาพบกับทุกคนแล้วผมก็ดีใจมากที่ได้พบกับเอฟซีพี่สอนรามด้วย
เอาเอาไม้ไปแปลเอง ครับก็ขอบคุณมากๆครับ